ค่ะ
วันนี้เรามาให้ นี่อาหารนมวัวแล้วก็หญ้านะคะ
ที่ไหนอ่ะ
ที่ฟาร์มโชคชัยกันค่ะ โอ้ให้ยังไงเคยหมูตามวางตะกร้าไว้เลยค่ะ โอ้โหวัวน่ารักมากเลย ยกขวดขึ้นด้วย ยกขวดชันขึ้นสูงสูง โอ้ตัวอื่นก็หิวเหมือนกันนะหมูแตม <laughs> แตมอย่าดึงแรงขวดขาด <laughs> นี่ตัวสีขาวหัวสีขาวก็อยากกินนะแตม ปากชมพู
จะให้ตัวสีขาว
<laughs> หลุด
จะให้ตัวสีขาว
เปลี่ยนขวดเลยก็ได้ลูก เปลี่ยนขวดเลย
แตมเปลี่ยนขวด เดี๋ยววัวก็เอาออกมา วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
เอาขวดใหม่เลย
เอาขวดใหม่
อยากให้ตัวดู
ให้ตัวไหนให้ตัวไหน ให้ตัวเล็กๆไหมลูกให้น้องอ่ะให้น้องล่าสุด <laughs> ให้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็อยากกินโอ้วัวเยอะแล้วก็สะอาดด้วยนะเนี่ยวัวสะอาดสะอาด
น้ำลาย
ยกขวดขึ้นด้วยลูกยกขวดชันๆยกขึ้นสูงอีก <laughs> วัวดูแรงก็วัวหิว พี่ตังหมดแล้วไปให้ย่าไหมลูกแกะต้องให้ย่านะครับ หมูแตมต้องยกขวดขึ้นสูงๆด้วยนะคะ
ไม่เจ็บฟอง
<laughs> หมดยัง หมดยังลูก หมดหรือยังคะ โอ้ยดูวัวอยากกินโอ้ยวัวบอกขอกินหน่อยอ่ะ เอาขวดนั้นมาให้วัว เอาหญ้าไปให้แกะก่อนดีกว่าเอาหญ้าไปให้แกะก่อนลูก ไปเลยค่ะ เอาไปหาพี่ขวัญดีกว่าปะ
ทีละต้นทีละต้นเอาออกเอาออก อันนี้ถือไปก่อน
นี่แกะก็สะอาดมากเลย
เอาแกะ ทีละต้นค่ะเอาให้ทีละต้นต้นเล็กๆเอาต้นเล็กๆ
ทีละต้นลูก
พี่ขวัญดูนะเนี่ยมันกัด
เล็กๆอ่ะ
โอ้โหแต้มแต้มเร็วๆแกะรอกินอยู่แต้มโอ้โหดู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  โอ้ สวยจังเลยแกะน่ารักมากเลย หมูแต้มน่ารักเหมือนแกะเลย
แม่ทำไมแพะมันกัดเร็วอ่ะ
แกะ แกะ
ทำไมแกะมันชอบกัดเร็วอ่ะ
โอ้หิวสิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดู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  กินใหญ่เลย อ๋อไปตักป้อนป้อนหยิบขึ้นมาลูก หยิบมาให้เขา
โอ้ยิ่ง
โหแกะกินใหญ่เลย หมูแตมให้ทีละต้นนะลูกไม่งั้นแกะแย่งกันต้องให้ทีละต้นลูกต้นเล็กๆลูก
ทำไมแพะมันกินไม่เหลือเลยอ่ะ
แพะแกะกินไม่เหลือเอาก็บอกว่าแพะหิวไงแกะหิว แกะหิวข้าวอ่ะ ถูกินใหญ่เลย <laughs> อืม
มันจะกัดมือ
ไม่กัดหรอกลูกพอให้แล้วก็ปล่อยเลยลูก ให้แล้วก็ปล่อยย่าเลย นี่สนุกสนานให้อาหาร
คนเดียวนี่กินสองอันเลย
แพะเอ้าพูดผิดแกะให้อาหารแกะ <laughs> ไม่ใช่แพะ
ตัวใหญ่
นี่มีเยอะหลายตัว นี่ วันนี้เรามากับพี่ขวัญด้วยนะคะ
ที่ไปว่าอีสาน
<laughs> ตัวไหนกินดีหมูตัง กินดีทุกตัวเลยนี่ตัวใหญ่ๆอะลูก
แม่หนูชอบตัวเล็ก
อ๋อหนูชอบตัวเล็ก
แล้วก็มีตรงโน้นด้วย
ของเล่นค่ะตรงนั้นของเล่นนี่ แกะตามหมูแตมมา แกะเดินตามมามาทางนี้มาทางนี้ <laughs> ลองจะไปขี่ม้ากันต่อนะคะ